สวัสดีจ้า วันนี้มาต้มกะทิ หัวปีปลาเค็ม <laughs> ฝนตก นี่กะทิ ช้อนเอาแต่หัว นี่เครื่องต้ม พริกไทย หอมแดงกะปิ มาผัดให้หอมก่อน หอมแล้วก็ใส่หางกะทิ น้ำล้างครก ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก เนื้อปลาทูหอมเค็มพี่ติ๊บย่างแล้วก็เอาแต่เนื้อ ชิม เสร็จแล้วก็ใส่หัวปี หัวปีพี่ติ๊กก็ หั่นแล้วก็แช่น้ำมะนาว หัวปีสุกก็ใส่หัวกะทิ เสร็จแล้วจ้า ต้มหัวปีกะทิปลาเค็ม <laughs> ง่ายๆสไตล์พี่ติ๊กเนาะ พอแล้วฝนตกกินอะไรมากมาย เสร็จแล้วจ้า ต้มกะทิหัวปีใส่ปลาเค็ม หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ มากินด้วยกันแล้ว ร้อนๆ แม่อร่อยก็ต้องอร่อยเนาะ